สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แกะเปลือกมาเล่ากับเรื่องที่ไม่น่าเล่า แต่อยากให้ผู้คนรับฟังเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้อากาศก็แปรเปลี่ยน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อน อาจจะมีฝนลงเม็ดบ้าง เจ้าโควิดก็ยังระบาดเป็นหย่อมๆ ก็ขอให้เพื่อนๆนั้นรักษาสุขภาพไว้ด้วยนะครับ ไปรับชมและรับฟังกันเลยดีกว่า วันนี้เราก็จะมาผ่าวิถีของอะบอริจินกันนะครับ ชนพื้นเมืองของออสเตรเลีย ก่อนและหลังถูกฝรั่งรุกราน เกิดการสู้รบอย่างป่าเถื่อน มีนักมนุษยวิทยาบางพวกนั้นจัดพวกอะบอริจินเป็นพวกมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งถือกันว่าเป็นพวกที่ต่ำที่สุดของความเป็นมนุษย์เพราะไม่รู้จักการทอผ้า การเพาะปลูก การเลี้ยงสัตว์ หรือการทำเครื่องปั้นดินเผา นักมนุษยวิทยาบางพวกไม่เห็นด้วยกับคำกล่าวข้างต้นนั้น โดยให้เหตุผลว่าอะบอริจินนี้เป็นชนเผ่าพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในทวีปออสเตรเลียมากกว่า 40,000 ปี มีวัฒนธรรมดีงามและซับซ้อน มีศิลปะสูง มีการพัฒนาทางปรัชญาและศาสนา และอาศัยร่วมกันอยู่อย่างสันติสุข แต่แล้วเมื่อพ.ศ. 2331 นั้น อังกฤษเนรเทศเหล่านักโทษมาตั้งถิ่นฐานที่ออสเตรเลีย การรุกรานสู้รบเข่นฆ่าอย่างป่าเถื่อน ล้างเผ่าพันธุ์อะบอริจินจากฝรั่งผิวขาวก็เริ่มขึ้นใหม่ คนส่วนมากมักมีคำถามถึงความก้าวหน้าทางวัตถุเป็นเครื่องเปรียบเทียบ คือถ้าใครมีการพัฒนาทางโลหะก้าวหน้ามาก ก็ถือว่าเป็นชาติที่เจริญก้าวหน้า ความจริงแล้วพวกอะบอริจินมีวัฒนธรรมที่ดีงามและซับซ้อน มีศิลปะที่สูง มีการพัฒนาการปรัชญาและศาสนา มีวรรณคดีที่เล่าต่อกันมา แม้ว่าจะไม่มีภาษาที่เขียน จำเป็นแล้วเหรอที่จะต้องมีเทคโนโลยีสมัยใหม่ ในเมื่อพวกเขาอยู่กันอย่างสันติสุข แต่อย่างไรก็ดี ตลอดเวลาเกือบ 200 ปี ที่ฝรั่งชาวยุโรปเข้ามามีอิทธิพลหรือปกครองออสเตรเลียอยู่ ได้แสดงให้เห็นว่า แม้จะมีการจัดพวกอะบอริจินเป็นมนุษย์หรือพวกใดก็ตาม เขาก็สามารถปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมใหม่ได้ดีพอสมควร ไม่แตกต่างไปจากที่เขาเรียกตนเองว่าอารยชนมากนัก เชื่อกันว่าชาวอะบอริจินนี้อยู่ในออสเตรเลียอย่างน้อย 30,000 ปี หรือมากกว่า 40,000 ปี โดยเดินทางมาจากทวีปเอเชีย ตามเส้นทางที่เชื่อมโยงระหว่างทวีปเอเชียและออสเตรเลีย ซึ่งต่อมาได้จมหายไป เนื่องจากระดับน้ำทะเลนั้นสูงขึ้น บางพวกอาจจะเข้ามาโดยอพยพ โดยเรือแพหรือแคนู จากข้อสันนิษฐานนี้เราจะเห็นได้ว่าพวกเงาะหรือซาไกที่ยังเหลืออยู่ภาคใต้ของประเทศไทยนั้น หรือพวกเซมังที่อยู่ในประเทศมาเลเซีย เป็นพวกเดียวกับพวกอะบอริจินนี้ ซึ่งอาจจะมีลักษณะและท่าทางบางอย่างผิดกันไปบ้าง แต่ทั้งนี้ก็เพราะสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน ซึ่งร่างกายจะต้องพัฒนาให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมนั้นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ดินฟ้า อากาศ และอาหาร ตลอดจนระยะเวลาอันยาวนานนับหมื่นปีมาแล้ว พวกอะบอริจินนี้อยู่กันเป็นเผ่าเล็กๆ เร่ร่อนอยู่ทั่วประเทศออสเตรเลีย ตอนที่ชาวยุโรปเข้ามาตั้งถิ่นฐานในปีพ.ศ. 2331 นั้น คาดว่ามีชาวอะบอริจินนี้อยู่ราวๆ 300,000 คน และมีเผ่าต่างๆอยู่ประมาณกว่า 600 เผ่า ปัจจุบัน 2529 มีพวกอะบอริจินราวๆ 160,000 คน ทั้งนี้พวกอะบอริจินถูกฝรั่งที่เข้ามาตั้งรกรากสังหารเป็นจำนวนมาก เช่นเดียวกับพวกอินเดียนในอเมริกาที่ถูกพวกเขาเข้ามาตั้งถิ่นฐาน แล้วสังหารเป็นจำนวนมากเช่นกัน พวกชาวพื้นเมืองถูกสังหารหมู่ วางยาพิษ ฆ่าทั้งเผ่า บ้างก็ถูกทำทารุณ เช่นตัดแขน ตัดขา ตัดหู เช่นเดียวกับผู้ชนะย่อมทำกับผู้แพ้ หรือผู้มีอำนาจทำกับผู้ไม่มีอำนาจนั่นเองครับ เนื้อหาที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ มันเกิดขึ้นจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นสงครามอเมริกาอินเดียน หรือฝรั่งที่เข้ามาตั้งรกรากในออสเตรเลียไม่ต่างกันเลยครับ เข้ามาฆ่าชนเผ่าพื้นเมือง แล้วก็แย่งที่ดินไปต่อกันเลยครับ ทั้งนี้เพราะพวกชาวยุโรปต้องการครอบครองดินแดนที่เป็นของพวกอะบอริจิน จึงต้องขจัดพวกนี้เสีย นอกจากนี้ยังมีจำนวนไม่น้อยที่ตายเพราะโรคติดต่อที่ฝรั่งนำมา เหตุเหล่านี้ทำให้จำนวนชาวพื้นเมืองลงกว่าแต่ก่อนมาก ในบางรัฐทัสเมเนียไม่มีพวกชาวพื้นเมืองเหลืออยู่เลย อะบอริจินนี้ที่มีเลือดแท้ตายไปในปีพ.ศ. 2419 แม้แต่รัฐวิกตอเรียหรือรัฐนิวเซาท์เวลส์ก็ไม่มีเหลือสักคน ส่วนใหญ่อยู่ในเขตมณฑลภาคเหนือ ชาวยุโรปที่เข้ามาในสมัยนั้น คิดว่าชาวพื้นเมืองไม่ใช่คนแบบชาวยุโรป หรือมีความเป็นมนุษย์ไม่เท่าชาวยุโรป โดยเฉพาะรูปร่างหน้าตา เช่น ผมหยิก ผิวดำ ขาลีบ ไม่มีเสื้อผ้า แก้ผ้าตลอดฤดูกาล ไม่มีสัตว์พาหนะ เฟอร์นิเจอร์ หรือสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตแบบมนุษย์เจริญแล้ว ด้วยเหตุนี้อะบอริจินนี้ถูกฆ่าเหมือนสัตว์ป่ามากกว่า 150,000 คน ดังคำโบราณว่าไว้นะครับ คนเราอย่ามองภายนอกครับ ให้มองที่จิตใจ เหมือนชาวยุโรป มองชาวอะบอริจินว่าผมหยิกผิวดำขาลีบ ไม่มีเสื้อผ้า จึงฆ่าทิ้งเสียหมด มันไม่มีเหตุผลเอาเสียเลยใช่ไหมครับ อาวุธที่ใช้ในการต่อสู้ของชาวพื้นเมือง นอกจากมีบูมเมอแรงแล้ว ยังมีหอกที่ใช้หินแหลมๆผูกปลายไม้ หรือใช้ไม้แหลมๆอีกประการหนึ่ง พวกอะบอริจินนี้ไม่ดุร้ายหรือรวมกำลังต่อสู้กับฝรั่งอย่างแท้จริง เหมือนกับพวกอินเดียนแดนเผ่าต่างๆในอเมริกา ที่พยายามต่อต้านพวกเขาที่มาบุกรุก หรือแย่งที่ทำมาหากิน ทั้งนี้อาจจะเป็นเพราะพวกอินเดียนมีหัวหน้าเผ่าที่เข้มแข็งผิดกับอะบอริจิน ซึ่งแต่ละเผ่ามีคนไม่มากนัก และอยู่กันอย่างกระจัดกระจาย ไม่ได้รวมตัวกันเป็นปึกแผ่นที่เข้มแข็ง แม้แต่พวกเมารีในประเทศนิวซีแลนด์ยังประสบความสำเร็จในการต่อสู้กับพวกเข้ามารุกรานได้ดีกว่าพวกอะบอริจินนี้ ชาวเผ่าอะบอริจินไม่ได้เตรียมตัวสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่ชาวยุโรปนำมา ความรู้สึกที่ชาวยุโรปมีต่อพวกอะบอริจินนั้น คล้ายๆกับคนป่าที่มีสภาพไม่แตกต่างไปจากสัตว์มากนัก ภาษาแปลกๆ มีประเพณีการเต้นรำ การร้องเพลงที่แตกต่างไปจากคน ยิ่งกว่านั้นพวกอะบอริจินไม่มีเสื้อผ้าปกปิดร่างกาย ด้วยเหตุนี้พวกสอนศาสนาจึงต้องการที่จะสร้างแนวทางในการดำรงชีวิตเสียใหม่ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ของชาวพื้นเมืองที่เคยมีความเป็นอยู่แบบชาวป่ามาเป็นคนพื้นเมืองนั่นเอง สำหรับผู้ที่ต่อสู้เพื่อสิทธิของตนก็ถูกยิงตาย ถูกขับไล่หรือตามล่า ผู้หญิงก็ถูกนำมาบำเรอความใคร่หรือข่มขืน ชีวิตความเป็นอยู่ดั้งเดิมหลายหมื่นปีของอะบอริจินก็มาพบกับจุดจบลง ปัจจุบันนี้รัฐบาลรู้สึกถึงความผิดในอดีตที่บรรพบุรุษของตนได้ทำเอาไว้ที่ทัสเมเนีย ไม่มีพวกอะบอริจินหลงเหลืออยู่เลย นอกจากนี้แรงผลักดันภายหลังสงครามโลกครั้งที่2ทำให้รัฐบาลหันมาสนใจให้ความช่วยเหลือส่งเสริมการค้นคว้า การศึกษาภาษา ขนบธรรมเนียม ประเพณีและวัฒนธรรม ซึ่งอาจจะสายไปเสียแล้วก็ได้ เพราะบางเผ่ามีเพียงคนไม่กี่คนที่พูดภาษาของตนเองได้ แต่สิ่งที่จะขาดเสียไม่ได้ ที่จะช่วยให้เข้าใจพื้นเมืองดั้งเดิมดีขึ้นก็คือ สภาพความเป็นอยู่ ความเชื่อถือ ศิลปะและภาษา ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะนำไปสู่การวินิจฉัย และวิจัยในเรื่องอื่นๆอีกต่อไป สำหรับ EP นี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วมาต่อกันใน EP ที่ 2 ของชนเผ่าอะบอริจินที่ถูกกวาดล้างไปจนเกือบหมดในบ้านเกิดของตนเอง สำหรับวันนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และแลกเปลี่ยนคอมเมนต์ไว้พูดคุยกันได้นะครับ สวัสดีครับ